พาดหัวข่าววันนี้เตรียมลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่รับสิทธิประโยชน์มากมาย กับสวัสดีครับสวัสดีผม New Today ข่าวสารสาระ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวที่ยากจนซึ่งก่อนหน้านี้ทางครม.ได้มี การอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้ที่มีบัตรคนจนอีกคนละ สามพัน บาทล่าสุดนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสคกล่าว ในวันที่ สี่ถึงเก้า กรกฎาคมกรมบัญชีกลาง จะทยอยโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านรายวงเงิน สามพันหกร้อย ล้านบาท จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมรวม สามพัน บาทในครั้งเดียว ทั้งนี้เป็นไปตามที่คณะรัฐมนตรีครม.ให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือกลุ่มผู้ถือบัตรคนจนเพิ่มเติมเนื่องจากกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของภาครัฐ จากจำนวนผู้ถือบัตรจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่จุดห้า ล้านราย คาดว่ากลุ่มนี้จะใช้เงินทั้งหมด รวดเร็ว หรือใช้หมดในคราวเดียวเพราะในช่วงนี้คนกลุ่มนี้มีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เงินจำนวนนี้จะนำไปช่วยเหลือได้ทั้งการ ใส่เงินลงในบัตรคนจนเพื่อให้นำไปใช้จ่ายนั้นยังช่วยกระตุ้นบริโภคในประเทศอีกด้วย นายลวรณกล่าวอีกว่าส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายเพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วยซึ่งปัจจุบันกระทรวงการคลังได้รับงบประมาณจากรัฐเพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นจะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมซึ่งการประเมินเกณฑ์ใหม่ในครั้งนี้ เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมครัวเรือนแทน พิจารณารายได้บุคคลเช่นแต่ก่อน ขอบคุณสำนักข่าวโพสต์จังครับ